ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์โพสต์ Facebook กันค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งาน ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้กรอกแล้วก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมีบัญชี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่านบัญชี Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook กันนะคะหมวดหมู่นะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะว่าจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์อีโมจิแล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มแชร์โพสต์กันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่ rate ราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์ตรงนี้เราก็ไปนำลิงก์โพสต์ที่เราจะต้องการเพิ่มยอดแชร์มาได้เลยค่ะ จำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปที่ 100 นะคะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ที่เราสั่งซื้อนะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ไม่งั้นยอดแชร์โพสต์ของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะสถานะขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม500บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% ด้วยค่ะหรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่ยอดเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า QR Code แบบนี้ เพื่อให้เราสแกนเติมเงินกันเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะจะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ แล้วก็สามารถใส่ยอดเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดมาให้เรานะคะ จากนั้นก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่ 3 ค่ะจะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศได้เลยนะคะ และช่องทางที่ 4 ค่ะจะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะ ช่องทางนี้นะคะยังไม่สามารถเติมเงินได้ค่ะ เนื่องจากอยู่ในช่วงทดสอบระบบอยู่นะคะ ต่อไปนะคะใครที่พบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินก็สามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้าปัญหาการชำระเงินหรือปัญหาอื่นๆ ก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความเดี๋ยวก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ หรือใครที่ต้องการติดต่อผ่านช่องทางไลน์ก็สามารถไปคลิกที่เมนูช่องทางไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ และต่อไปนะคะใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็สามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ เรานะคะก็จะทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะ แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูใหม่ค่ะ เป็นเมนูซีรีส์จีนค่ะ หากใครนะคะที่เติมเงินครบ 500 บาท แล้วก็ใช้งานครบ 500 บาทแล้วนะคะ เราก็จะได้ดูซีรีส์จีนฟรีกันไปเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 303 เรื่องเนี่ย เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูบริการทั้งหมดค่ะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการของหลาย ๆ แพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok IG แล้วก็แพลตฟอร์มอื่น ๆ นะคะ เราก็สามารถ มาเลือกอ่านได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดู Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเราก็อยู่ที่ 2 นะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ และตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ เราก็จะต้องรอระบบดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปตอนที่ระบบดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ 102 นะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็อยากแนะนำมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ